รถตู้นะครับลูกค้านะครับ VIP นะครับหรือรถครอบครัวนะฮะและผมบอกเลยว่านะครับได้รับความนิยมนะครับในช่วง 3-5 ปีนะครับในบ้านเรามากๆเลยนะฮะสำหรับนะครับ Toyota Vellfire และ Toyota Alphard นะลูกค้าและผมบอกเลยว่าแต่ละคันนะลูกค้าดูได้เลยนะฮะดูแลรักษาอย่างดีนะครับผมบอกเลยนะครับแต่ก็มีทั้งตัวเป็นน้ำมันล้วนนะฮะและเป็นตัวไฮบริดมาให้ครบๆเลยลูกค้านะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับในส่วนของนะครับรถครอบครัวรถตู้แบบนี้นะลูกค้านะ ผมบอกเลยว่าลูกค้าอย่างน้อยลูกค้านะครับประหยัดไปนะครับ เป็นหลักเกือบ2 ล้านเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าแต่ละคันนะครับราคาดีๆราคาเล้าๆเลยนะครับลูกค้าแต่นะครับผมบอกเลยตรงนี้ก่อนเลยนะในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับบางคันนะครับอาจจะไม่ได้ให้ลูกค้าไปนะครับนะแต่ผมบอกเลยว่าบางคันนะครับนะมีชุดแต่งมาให้พร้อมแบบนี้เลยลูกค้านะครับในส่วนของนะครับเอาใจนะครับพ่อบ้านนะครับสายซิ่งนะครับ นะ ตอนวัยรุ่นนะครับอาจจะซิ่งตอนนี้มีลูกเล็กแล้วนะครับนะและซิ่งไม่ได้แล้วนะแบบนี้นะผมบอกเลยว่าของแต่งคือแท้ทั้งคันเลยครับของแต่งนะครับร่วมกว่านะครับเกือบ500,000เลยลูกค้านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถตู้ไว้ใช้งานหรือรถครอบครัวแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คลิปเต็มนะ รีวิวทั้ง4คันนี้ให้ลูกค้าชมกันต่อไปเลยนะครับนะก่อนชมคลิปเต็มนะครับผมเสเบอร์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและเป็นการดัน engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิวนะฮะทุกคันกันเลยนะครับผมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างและมีออปชั่นอะไรกับแต่ละคันมีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าบ้างและราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวคลิปเต็มกันเลย นะสวัสดีครับนะครับพบกับผมเซอร์เบิร์ดอีกแล้วนะครับวันนี้นะลูกค้านะเขามีในส่วนของนะครับรถตู้นะครับลูกค้า VIP หรือรถครอบครัวนะครับที่นะครับช่วงหลังมานี่นะฮะ3-5 ปีหลังมานะผมบอกเลยว่าได้รับความนิยมในบ้านเรามากๆเลยนะครับนะและนะครับก็ยังเป็นนะครับเจ้าตลาดอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะครับและเป็นเจ้าตลาดอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่นะครับ ได้รับความนิยมมากๆและก็นะครับได้รับความสวยมากรถใช้ดีนะครับและนั่งสบายมากๆเลยนะครับนะก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซอร์เบิร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีๆและเป็นการนำ engagement ของตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวนะฮะเรามาเริ่มกันที่นะฮะคันแรกกันเลยลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นในส่วนของ Toyota Vellfire นะลูกค้านะ 2.5 นะครับ ZRG นะครับคันนี้ปี 2019 เลยนะครับเรียกมา100,000 ต้นเท่านั้นเองนะครับมาพร้อมกับตัวรถสีดำเลยลูกค้านะได้หน้าใหม่แบบนี้เลยนะครับนะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะครับลูกค้ามาพร้อมกับนะครับกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะลูกค้ามาให้3ดวงแบบนี้เลยนะครับพร้อม daytime spotlight มาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้ากระจังหน้าสวยมากเลยลูกค้านะครับพร้อมกระจกมองมุมข้างมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่นะมารีบมาจัดได้เลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็น1คันนะครับที่มีของแต่งมาให้นะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเบรกนะครับและเครื่องเสียงเต็มลำเลยนะครับคันนี้นะครับได้ล้อแม็กนะครับของ TBS Force นะลูกค้านะมาพร้อมนะครับปั๊มเบรกนะครับ Brembo แท้มาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับนะ หน้า6 pot หลัง4 pot มาให้สวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ มาพร้อมกับตัวรถสีดำเลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับ ด้านในนะลูกค้านะครับ ได้ในส่วนของนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ คนขับปรับไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับนะคันนี้ก็ได้พวงมาลัย multifunction มาให้ทั้งซ้ายขวาเลยครบๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมตัว cruise control มาให้นะครับคันนี้หน้าปัดสวยๆเลยลูกค้านะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่130,000โลนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับ Apple CarPlay Auto ได้นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ Air Auto นะครับมาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮมีมาให้ครบเลยนะครับที่สำคัญนะเบาะคู่หน้านะสามารถเป่าก้นเย็นได้ด้วยนะลูกค้านะและส่วนตัวนะครับที่ผมชอบคันนี้มากที่สุดเลยคือตัวนี้ลูกค้า กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบตัดแสงมาให้นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นทั้งกล้องหน้ารถและกล้องถอยไปในตัวให้ลูกค้าด้วยนะครับนะหรือกล้องบันทึกหน้าหลังนั่นเองนะครับนะด้านบนนะครับลูกค้านะ ในส่วนของนะครับโซนด้านหน้าฝั่งคนขับนะมีในส่วนของหลังคา rooftop มาให้นะฮะสามารถเปิดออกไปได้เลยครับคล้ายๆหลังคาสลูปเลยนะครับและที่สำคัญนะคันนี้นะลูกค้านะแต่งเครื่องเสียงมาให้นะครับนะของ Focal มาให้เต็มระบบเลยนะครับเครื่องเสียงประมาณแสนกว่าบาทเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรด A เลยลูกค้านะครับ นะอันนี้รถนะครับของผู้บริหารผมเองนะลูกค้านะสภาพนะครับรับประกันแน่นอนนะครับว่าประวัตินะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%เลยนะครับสภาพสวยๆเลยเบาะนะครับนั่งสบายแบบนี้เลยนะครับนะสภาพกิ๊บๆเลยนะครับประตูนะครับเป็นสไลด์ไฟฟ้ามาให้นะลูกค้านะทั้งสองบานเลยนะครับนะ เป็นเบาะนะครับ3แถวมาให้2แถวมาให้นะเบาะแถว2นะลูกค้านะเป็นเบาะนะครับหัวมิกกี้เมาส์มาให้นะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสภาพสวยๆเลยลูกค้าสามารถปรับนะครับไอตัวนี้นะครับเป็นปรับเอนนะครับไฟฟ้าแล้วก็ปรับ ยกขาไฟฟ้านะแต่ว่าตัวเลื่อนนะครับจะเป็นในส่วนของนะ manual มาให้นะครับนะ scuff plate นะครับ Vellfire อยู่ให้ครบแบบนี้เลย มาพร้อมนะครับพรม diamond cut นะครับดำด้ายส้มมาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ นะด้านหลังนะครับก็มีในส่วนของนะครับนะ ช่องเก็บของมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นถังขยะมาให้นิดนึงนะครับนะแล้วก็มาพร้อมกับช่องชาร์จไฟให้ตรงนี้เลยนะครับนะ ด้านบนนะครับนะ มีในส่วนของไฟ light นะครับ วิ่งครึ่งคันแบบนี้เลยลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะลูกค้าเปลี่ยนสียังไงนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตพับตัวนี้เก็บนิดนึงนะครับนะสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับ นี่นะครับนะผู้นั่งด้านหลังนะครับนะตัว color นะครับลูกค้าสามารถปรับตรงนี้เลยนะแม้สีเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าประมาณกี่เฉดสีเนี่ยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับมีจอกลางนะฮะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้ครบเลยลูกค้าจอไม่เสียนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแล้วก็มีแอร์ราวมาให้นะครับนะ สองแถวนะครับนะพร้อมไฟส่องสว่างตรงนี้ให้ด้วยนะครับนะเป็นแบบสีขาวนะครับ แต่ว่าไม่สว่างมากนะ เป็นแบบ warm ๆนิดนึงนะครับนะแล้วก็นะครับด้านหลังนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแอร์เองได้ด้วยนะลูกค้าสภาพสวยๆแล้วก็สามารถเปิดประตูเองได้ด้วยนะครับนะโดยที่ไม่ต้องง้อคนขับเลยนะครับนะแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวคนขับที่เปิดให้นะลูกค้าเพราะว่านี่ครับเป็นรถนะครับนะรถครอบครัวนะหรือรถตู้นี่นะครับนะ สวิตช์อยู่ตรงนี้เลยนะครับสวิตช์นะเปิดปิดกระจกนะครับได้ประตูนะฮะแล้วก็นะครับสามารถเปิดปิดนะครับในส่วนของหลังคาสลูด้านบนตรงนี้ได้นะครับและเปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีส่วนของนะครับคล้ายๆปุ่มฉุกเฉินนะครับนะเมื่อประสบอุบัติเหตุมาให้ครบเลยนะครับนะในส่วนของคันนี้นะครับเป็นในส่วนของนะฮะรถของเกมาเก็ตนะลูกค้านะเป็นของ TPM Motor นะครับซึ่งนะครับเป็นนะครับ โชว์รูมนะครับนำรถเข้านะครับที่ขึ้นชื่อมากเลยนะส่วนตัวผมจำได้ว่าศูนย์เขาน่าจะอยู่แถวๆศรีนครินทร์นะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะ กิ๊บๆเลยนะครับนะ มีวันที่หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้อีก1ปีเต็มๆเลยลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับและที่สำคัญนะเบรก Brembo นะครับหน้าหลังนะลูกค้านะมาพร้อมกับเบรกไฟฟ้าแบบตรงรุ่นเลยนะครับมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะได้จะใช้แบบ LED นะเป็นสี smoke มาให้แบบนี้เลยลูกค้าสภาพกิ๊บๆเลยนะครับในส่วนของคาดเอวนะครับได้เป็นสีโครเมียมมาให้แบบนี้เลยลูกค้านะครับพร้อมกล้องถอยหลังมาให้ครบๆเลยเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้นะครับถึง4จุดเลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์บนนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกกับวิสามาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับกับราคานะครับลูกค้าคันนี้นะครับราคาลงมาเหลือเพียงแค่ 2,159,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับพี่นะรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยนะครับนะ สำหรับใครที่กำลังหารถอย่างนี้นะครับไว้ให้คนแก่หรือให้ลูกนะครับได้นั่งสบายมากขึ้นนะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆหรือนะครับใครที่กำลังนะครับ มีธุรกิจส่วนตัวและอยากได้รถแบบนี้นะครับแล้วก็มีเวลาในการทำงานมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีคนขับอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำได้เลยนะครับนะรีบมาจัดได้เลยนะครับอย่างน้อยนะครับพี่ประหยัดไปได้ประมาณเกือบ2ล้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับรถตู้มาใช้งานนะครับคันนี้เป็น1คันเลยนะฮะสำหรับ Toyota Vellfire นะครับ 2.5 ZG คันนี้ปี 2019 เลขไมล์ประมาณ 130,000 คันนี้นะครับกับราคาเพียงแค่ 2,159,000 บาทนะครับคันนี้มีชุดแต่งในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับล้อแม็กนะครับและเบรก Brembo นะครับนะแล้วก็สี่ล้อเลยนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าแบบตรงรุ่นมาให้เลยนะครับนะ คันนี้นะครับเป็นในส่วนของนะครับน้ำมันล้วนเลยนะลูกค้านะและนะครับโดดมาอีกคันหนึ่งผมชอบสีคันนี้เป็นการส่วนตัวนะครับลูกค้านะสำหรับ Toyota Vellfire นะครับนะคันนี้เป็น 2.5 นะครับตัวไฮบริดนะครับ E4 นะครับนะคันนี้ได้มา 80,000 โลลูกค้านะครับได้ตัวรถเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับได้รถปี 2020 ลูกค้าแล้วก็มากับราคาเพียงแค่ 1,099,000 บาทลูกค้านะครับราคาปรับมาเหลือเท่านี้เลยนะครับนะได้หน้าเหมือนกันเลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้นะครับมีกล้องให้ด้านหน้าเหมือนกันเลยนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าสีโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้โตโยต้านะครับสีฟ้าตามสไตล์คลาสสิกของตัวไฮบริดอยู่แล้วนะลูกค้านะในส่วนของไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์แบบ3ดวงแบบนี้ลูกค้านะไฟ daytime daylight มีให้ครบแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับแบบนี้เขาเรียกว่ากระจังหน้า Transformer นะลูกค้าสวยๆเลยนะครับตัวรถเป็นสีน้ำตาลกาไฟนะครับแต่ว่า ไม่เหมือนตัวแคมรี่นะครับนะ กระจกมองมุมมีมาให้ไงลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับใครที่สนใจนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ช่องทางที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะล้อแม็กนะครับนะสวยๆเลยครับปัดหน้าเงานะครับโลโก้ชัดเจนนะครับรัดด้วยยางโยโกฮาม่าแบบนี้เลยลูกค้าและที่สำคัญนะทุกคันมี warranty หลังการขายให้แน่นอน 100% นะครับ นะสติ๊กเกอร์ไฮบริดอยู่ครบเลยลูกค้าสภาพที่สวยเลย ผมบอกเลยว่าลูกค้าต้องมาดูสีตัวจริงสีตัวจริงสวยมากนะครับนะกล้อง 360 มีให้ครบทุกคันอยู่แล้วนะครับออปชั่นเขาครบอยู่แล้วนะพี่เนาะในส่วนของนะครับรถนะครับตู้แบบนี้นะเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะนั่งสบายแน่นอนนะครับนะสำหรับสายพ่อบ้านนะครับที่ไม่มีคนขับรถนะต้องไปส่งลูกโรงเรียนหรือพาภรรยาหรือพาลูกไปเที่ยวพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดผมแนะนำเลยแล้วก็ได้ส่งของตัวแบตไฮบริดเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ นั่งสบายแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction มาให้ครบเหมือนเดิมลูกค้าซ้ายขวานะครับนะแล้วก็มีในสอง cruise control มาให้นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 86,000 โลลูกค้ามาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับ Apple CarPlay Auto ได้นะมีในส่วน Navigator มาให้พร้อมเลยนะครับ Air Auto นะครับนะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเพิ่มมาในส่วนของตัว EV Mode เพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับกับ Eco Mode นะเพราะว่าคันก่อนหน้านี้ไม่ได้มีครับเห็นไหมครับจะมีแค่ส่วนของเบรกมือไฟฟ้าตัวเบรกโฮแล้วก็ตัวกันลื่นแค่นั้นเองนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับที่มีเป่าตัวของก้นเย็นนะครับนะแล้วก็มีช่องเก็บของนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไฟแอบอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ด้านบนนะครับนะ กระจกมองหลังนะครับเหมือนกันเลยนะครับเป็นทั้งกล้องนะครับหน้ากล้องหลังนะในตัวมาให้พร้อมนะครับแล้วก็นะครับด้านบนนะครับก็มีสามารถเปิดประตูได้นะครับเปิดหลังคาสลูปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับ SOS มาให้พร้อมเลยนะครับก็เป็นหลังคา rooftop เหมือนเดิมลูกค้าสามารถเปิดได้นะครับนะมันจะไม่เหมือนสลูปนะครับแค่เปิดแล้วก็งัดขึ้นเฉยๆเท่านั้นเองนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ราคานะพี่นะอยู่เพียงแค่ 1,99,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนะมาพร้อม warranty หลังการขายเครื่องเกียร์ให้ถึง2ปี 20,000 โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้1เดือนเต็มเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะ คันนี้ก็เป็นรถนำเข้านะครับลูกค้าจากตัวนะครับ grey market อย่าง TPM Motor เช่นกันเลยนะครับนะมาพร้อมกับตัวพรม diamond cut นะครับดำด้ายแดงทั้งคันเลยนะครับอาจจะเลอะหน่อยนะครับพอดีว่ามีถ่ายคลิปนะครับนะแล้วเมื่อวานฝนตกนะครับนะตัว scuff plate นะครับเป็นแบบมีไฟมาให้พร้อมนะเป็น Vellfire แบบนี้เลยนะครับ สีสวยมากพี่ผมอยากให้มาดูตัวจริงสีน้ำตาลตัวนี้ที่สวยมากนะครับเบาะเหมือนกันเลยลูกค้านะครับเป็นเบาะนะหัวมิกกี้เมาส์เหมือนกันนะครับในส่วนของนะครับปรับเอนแล้วก็ปรับตรงขานะครับเป็นปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเลื่อนเบาะนะครับจะเป็นแบบ manual มาให้เหมือนกันเลยนะครับด้านหลังก็พรม diamond cut ดำด้ายแดงทั้งเส้นเหมือนกันเลยนะครับนะออปชั่นเหมือนกันเลยนะครับนะแล้วก็มีในส่วนของนะครับนะที่เก็บของ เหมือนกันเป๊ะนะครับลูกค้านะ ก็ตรงนี้นะครับเป็นถังขยะมาให้ครบเลยนะครับนะ สภาพสวยๆเลยนะครับด้านบนนะครับก็นะเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย นะครับผมนะ ก็มีในส่วนของนะครับนะแอร์นะครับที่สามารถปรับอุณหภูมิเองได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนไฟตัว ambient light นะครับลูกค้าได้นะครับเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมราคาสลูปแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็มาพร้อมกับนะหน้าจอนะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังให้นะครับมาครบประมาณหน้าจอตัวนี้น่าว่า 17-19 นิ้วนะลูกค้าอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆเลยนะครับนะเพราะว่าที่เราไม่ค่อยมีรถแบบนี้เข้ามานะจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรถเก๋งญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับอย่างโตโยต้าอะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับหรือ Honda นะครับก็มีแอร์ราวให้นะด้านข้างนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนแถว2กับแถว3มาให้ครบเลยนะครับแล้วก็เบาะแถว3มาลูกค้านะคันที่เมื่อกี้นะฮะ เขาพับเก็บนะครับอันนี้ นั่งสบายมากนะครับ ตัวใหญ่ นั่งสบายแน่นอนไม่อึดอัดแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับ มีในส่วนของนะครับที่วางแก้วตรงนี้ให้นะสำหรับใครที่นั่งทำงานนั่งดื่มกาแฟตอนเช้านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับนะ ไม่ควรพลาดเลยแล้วก็ราคานะครับ1,999,000 บาทลูกค้านะครับ ราคาไม่ถึง 2 ล้าน ลูกค้าได้ขับ Toyota Vellfire ได้รถตู้นะครับ ผู้บริหารแบบนี้ไปใช้งานแล้วผมบอกเลยว่าได้เป็นตัว E4 Hybrid มาให้พร้อมเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง 4 จุดเลยนะครับมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเช่นกันเลยลูกค้า มาพร้อมกับไฟท้ายนะครับ LED นะครับแบบเป็น smoke มาให้เลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของนะครับคาดเอวสีโครเมียมนะครับกล้องถอยหลังวิ่งจากโรงงานมาให้ครบนะครับสติกเกอร์ Vellfire อยู่ครบนะฮะสติกเกอร์ในส่วนของนะครับไฮบริดนะครับ นะแล้วก็ในส่วนของ E4 อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 เลยนะครับประมาณที่สนใจนะพี่คันนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรน่าใช้และสีตัวจริงสวยมากนะครับสำหรับ Toyota Vellfire นะครับ 2.5 Hybrid นะครับตัว E4 นะครับปี 2020 คันนี้นะครับสีน้ำตาลนะครับราคาเดี๋ยวเพียงแค่1,99,000 บาท 1,999,000 บาทลูกค้า ผ่อนอยู่ประมาณเกือบๆ40,000นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้านะครับที่ซื้อรถประมาณนี้ผมแนะนำผมรู้เลยว่าลูกค้ายังไงก็อาจจะซื้อสดหรือว่าดาวน์อย่างน้อยคือ 50% อยู่แล้วนะครับนะแต่อยู่ที่กำลังของลูกค้านะผมว่า รถพวกนี้ครับเหมาะนะฮะสำหรับลูกค้าที่นะครับกำลังเริ่มทำธุรกิจ และต้องใช้เวลาในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอยู่บนท้องถนนเนี่ยคือทุกเวลานะครับเกี่ยวกับการทำงานผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มคนขับรถเข้าไปหรือไม่ต้องเพิ่มคนขับรถไปก็ได้นะครับ จะเป็นลูกน้องที่เป็นคนสนิทหรือเป็นภรรยานะครับที่ทำธุรกิจร่วมกันนะ ให้ภรรยาเป็นคนขับ หรือพี่เป็นคนขับนะครับแล้วก็ให้ตัวภรรยาเป็นคนทำงานนะเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังเริ่มทำธุรกิจนะครับ และต้องการเวลาทั้งหมดในการทำงานลงไปเพื่อให้ครอบครัวตัวเองนะครับ มีความสบายยิ่งขึ้นในอนาคตนะ ผมแนะนำเลยนะครับอย่างน้อยลูกค้าประหยัดไปได้ประมาณเกือบ2 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับและคันต่อไปลูกค้านะสำหรับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะสำหรับ Toyota Alphard ลูกค้า 2.5 Hybrid เหมือนกันเลย คันนี้ได้รถปี 2019 เลยนะครับ คันนี้ราคาดีมากพี่ 1,599,000 บาทครับ พี่เวลฟาAlphard ไม่ถึงล้านหกได้ตัวไฮบริดนะครับ และที่สำคัญได้หน้า Transformer นะครับใช้หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วมาให้นะครับ พร้อมไฟ daytime มาให้ครบไฟตัดหมอกมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้นะครับ มาพร้อมกล้อง 360 เลยโลโก้ชัดเจนนะ อันนี้เขาเรียกว่าหน้า Transformer เลยลูกค้า มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสภาพสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ สภาพกริบๆเลยนะครับ นะครับกระจกมองมุมมีให้เหมือนกันเลยลูกค้า แต่ว่าคันนี้นะผมบอกลูกค้าก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับตัวรถจริงนะครับ เป็นตัวรถสีขาวนะ ตัวรถสีขาวนะครับ แต่ว่าลูกค้านะครับผู้บริหารผมนะเขา wrap มาเป็นในส่วนของสีเทานะครับ ด้านแล้วก็ wrap มาดีด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ ไม่ได้ลงเล่มนะครับนะเป็นสีขาวปกติเหมือนเดิม แค่ wrap สีกันรอยเฉยๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าลูกค้าผู้บริหารผมชอบสีเทาแค่นั้นเองนะครับ นะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยลูกค้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมลูกค้ารัดด้วยยางโยโกฮาม่าเหมือนเดิมนะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยสติกเกอร์ไฮบริดอยู่ครบเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับ นะใครหาอยู่นะพี่นะไฮบริดนะเอาผาดนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าตัวขอบประตูเป็นสีขาว นะครับเพราะว่าตัวรถเป็นสีขาวนะครับนะตัว scuff plate นะครับตัวเอาผาดนะครับเป็นแบบเรืองแสงมาให้แล้วแต่ว่าคันนี้นะครับได้ในส่วนของภายในที่เป็นเบาะผ้าสีครีมลูกค้าสภาพแบบนี้เลย มีเลอะอยู่นะครับตามการใช้งานแต่ถ้าใครอยากได้เป็นเบาะผ้าบอกได้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ใช่ปัญหานะครับนะคันนี้ก็พวก multifunction เหมือนกันลูกค้าซ้ายขวาครบๆทุก control มีให้คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 110,000 โลลูกค้าจอกลาง touch screen เหมือนกันเลย Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับนะแล้วก็ส่วนของ Navigator มีมาให้นะครับ Air Auto นะครับนะมาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ EV Mode เพิ่มเข้ามานะครับส่วนกระจกมองหลังเหมือนกันเลยลูกค้านะครับเป็นทั้งกล้องถอยแล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังมาให้ในตัวเลยนะครับสภาพเป็นสวยเลยแต่ว่าตัวผ่าตัวนี้นะฮะจะไม่มีในส่วนของนะครับตัวเบาะหน้าที่เป่าก้นเย็นมาให้ลูกค้านะแล้วก็เหมือนกันเลยนะครับด้านบนก็เป็นหลังคา rooftop เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์นะครับเปิดกระจกนะครับนะแล้วก็ในส่วนของเปิดหลังคาสลูปนะครับแล้วก็ปุ่ม SOS มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะครับภายในก็นะครับในส่วนของนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็เป็นสีดำนะครับตัดด้วยลายมาอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์คลาสสิกอยู่แล้วนะครับผมนะด้านหลังนะครับ นะได้เบาะหัวมิกกี้เมาส์เหมือนกันเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะฮะเป็นเบาะผ้าสีเบจเหมือนกันเลย นะครับอาจจะดูแลยากหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะจะเป็น manual ทั้งหมดนะลูกค้าสำหรับเอาผ่าตัวนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ที่ดันเท้าหรือเอนใบนะครับเอนเบาะนะครับจะเป็นในส่วนของนะครับ manual ทั้งหมดเลยนะครับมาพร้อมกับ scuff plate เรืองแสงเหมือนเดิมนะครับพร้อมพรมกระดุมมาให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ นะแล้วก็มีที่เก็บของให้เหมือนกันเลยลูกค้า นะครับนะ นะครับมีช่องชาร์จไฟ USB ด้านล่างให้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วตรงกลางแบบนี้ให้นะครับด้านบนนะครับก็ได้ผ้าหลังคาสีเทานะครับนะพร้อมจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้นะครับแล้วก็ไฟ ambient light นะครับครึ่งคันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์เองได้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็แอร์นะครับตัวแอร์ราวด้านบนเห็นไหมครับลูกค้าจะไม่เหมือนกับตัวไฟ นะครับแล้วก็ไฟก็จะไม่เหมือนนะครับจะสว่างกว่าจะเป็นดวงใหญ่ นะครับแล้วก็เบาะด้านหลังนะครับ ลูกค้าสภาพ กิ๊บๆเลยนะครับตัวใหญ่ นั่งได้สบายแน่นอน 100% นะครับนะไม่อึดอัดแน่นอนนะครับสำหรับใครที่หา เอาผ่านไปใช้งานก็ตอบโจทย์อีกหนึ่งกันนะครับนะรถคันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของนะครับ รถที่มาจากนะครับ TPM Motor เช่นกันลูกค้าเป็นบริษัทนำเข้านะครับรถนะ Grey Market นะครับนะ ที่ผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่นะครับนะ ออกที่นั่นเยอะมากนะครับนะพอผมว่า ศูนย์บริการเขาน่าจะได้รับความนิยมมากๆ และได้รับความน่าเชื่อถือมากๆเลยสติ๊กเกอร์ E4 อยู่ครบนะครับนะไฟท้ายนะครับแบบ LED มาให้ครบเลยลูกค้าพร้อมนะครับคาดเอวสีโครเมียมนะครับโลโก้นะครับชัดเจนไฟเบรกตรงที่3สปอยเลอร์ด้านบนมีให้นะครับนะความกล้องข้างหลังวิ่งจากโรงงานนะครับนะสติ๊กเกอร์เอาผ่านอยู่ครบเลยลูกค้าสำหรับที่สนใจนะพี่คันนี้นะฮะราคาอยู่เพียงแค่1,599,000 บาทลูกค้า ถูกกว่า Fortuner อีกนะครับถูกกว่า Fortuner ป้ายแดงอีกพี่ แต่พี่ได้นั่งเอาผ่านแล้วปี 19 ด้วยนะครับได้ตัวไฮบริดด้วยนะครับ ตัวรถสีขาวนะครับนะไม่ได้ลงเล่มนะครับ แค่ wrap กันรอยมาเฉยๆนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะพี่นะติดต่อสอบถามข้อมูลเติมที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะ สภาพสวยๆแบบนี้นะฮะมากับราคา 1,599,000 บาทนะครับเครดิตดีได้เครดิตฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันนะลูกค้านะสภาพสวยๆแบบนี้เลยและนะครับ ลูกค้าหน้าใหม่นะครับสำหรับโตโยต้าผ่าลูกค้าคันนี้ตัวน้ำมันล้วนนะครับเป็นตัว 2.5 นะครับ ตัว S นะครับลูกค้า C Package นะครับปี 2021 เลยนะครับลูกค้าคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่1 ล้าน 2,159,000 บาทเช่นกันได้รถปี 2021 ได้หน้าใหม่นะครับหน้า Transformer แบบนี้เลยนะฮะกระจังหน้าเป็นเส้นๆสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ลูกแก้ว3ดวงมาให้แบบนี้เลยลูกค้าไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ถึง4จุดเลยนะฮะสภาพสวยๆเลยแต่คันนี้ผมบอกเลยว่า น่าจะไม่ได้ป้ายทะเบียนนะครับเพราะว่าป้ายทะเบียนน่าจะมีราคาสูงพอสมควรเลยนะครับได้ตัวรถเป็นสีดำแบบนี้เลยลูกค้านะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับปัดหน้าดำสวยๆแบบนี้เลยรถด้วยยาง Bridgestone นะครับนะสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้าเหมือนกันเลยลูกค้าสภาพรถสวยๆเลยคันนี้คือเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยลูกค้านะครับด้านในนะครับนะได้ส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาอยู่แล้วนะครับ นะเบาะคา bucket seat ตัวใหญ่นั่งสบายมากนะครับพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวามาให้ครบเลยลูกค้าพร้อม cruise control คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 120,000 โลลูกค้ามาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับมี Navigator ในตัวแล้วกระจกมองหลังนะครับนะเหมือนกันทุกคันเลยลูกค้านะครับนะเป็นกล้องมาให้ในตัวพร้อมนะครับในส่วนของนะแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ลูกค้านะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับกันลื่น eco mode มาให้แล้วก็เหมือนเดิม เบาะคู่หน้านะครับสามารถปรับความเย็นได้นะครับแล้วก็หลังคานะครับเหมือนกันเลยนะ option เหมือนกันเลยนะเปิดประตูนะครับเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ SOS นะครับแล้วก็ในส่วนของ หลังคา rooftop มาให้แบบนี้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยพี่คันนี้นะตั้งขายอยู่ที่ราคา 2,159,000 บาทด้านหลังนะครับก็ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนะเป็นหัวมิกกี้เมาส์นะครับ ปรับเอนนะครับไฟฟ้าแล้วก็ปรับตัวยกเท้าเป็นไฟฟ้านะครับมาพร้อมพรมกระดุมรอบคันเลยนะครับนะในส่วนของตัวเลื่อนเบาะเข้ามาข้างหน้านะครับลูกค้าจะเป็นในส่วนของตัว manual อยู่นะครับนะแล้วก็ไฟ ambient light นะครับมีเหมือนกันเป๊ะเลยลูกค้า นะครับ แต่ตัวนี้นะตัวจอนะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นปุ่มกดแล้วครับเป็นแบบว่า touch นะแต่ว่าตอนนี้รถไม่ได้สตาร์ทนะครับก็เลยเปิดไม่ได้นะผมว่านะ เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันเลยนะครับนะยังไงก็ขออภัยด้วยนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้แต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบ touch เพราะว่าไม่มีปุ่มกดแล้วนะครับนะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของไฟ ambient light ได้นะครับมาพร้อมหลังคาสลูปนะครับไฟฟ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เบาะแถว3นั่งสบายเหมือนเดิมลูกค้านะผมบอกเลย ใครหาอยู่นะครับลูกค้าโตโยต้าอัลพาร์ดนะครับคันนี้ปี 2021 เลยลูกค้า เป็นตัว 2.5S นะครับ ตัว C Package นะครับ ปี 2021 เลขไมล์100,000 กิโลเท่านั้นเอง ราคา 2,159,000 บาท ลูกค้าสภาพสวยๆเลยครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 จุดนะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ คาดเอวสีโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังที่จากโรงงานสติ๊กเกอร์ผ่านอยู่ครบนะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์บนนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ครบๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับและกำลังมองหารถตู้นะครับแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซอร์เบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงลูกค้าสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ทุกคันนะครับนำมี warranty หลังการขายให้ลูกค้าแน่นอน 100%นะครับและทุกคันนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A ครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100%เลยนะครับนะ สำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆนะสำหรับอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับ ลูกค้าที่นะครับ กำลังนะครับ เริ่มสร้างธุรกิจนะ แล้วต้องใช้เวลาทุกวินาทีนะครับ ให้มีค่าในการทำงานนะครับ เพื่ออนาคตของครอบครัวที่ดีขึ้นนะ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะลูกค้ารู้ได้ไหมครับว่ารถตัวนี้นะครับ Alphard Vellfire เนี่ยช่วง 4 3 ถึง 5 ปีหลังมาเนี่ยครับได้รับความนิยมกับบ้านเรามาก ๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ใหญ่นะครับ เป็นได้ทั้งรถส่วนตัวรถครอบครัวนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นั่งสบายนะครับนะ แล้วก็เหมาะกับการทำงานในบนท้องถนนนะเพื่อให้เวลาไม่สูญเปล่านั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ทุกคันนะครับมีในส่วนของ warranty หลังการขายให้นะครับนะเครื่องเกียร์ให้ถึง 2 ปี 20,000 โลเลยนะครับบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100%ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร 083 นะครับ 2325820 นะครับเซเบอร์ตลอด 24 ชั่วโมง สามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมเซเบอร์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆแบบนี้มานำเสนอกับลูกค้าด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ